กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องของ SaleNott Mitsu นะครับวันนี้น็อตมีรถกระบะตอนเดียวออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้ดูกันอีกแล้วนะเราก็เคยรีวิวไปนะคันก่อนหน้านี้ล่องใต้ใช่ป่ะคันนี้นะครับไปจังหวัดแพร่นะครับว้า เราเห็นกันนี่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 คันนี้เลยนะเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราให้ดูภาพตอนที่เรายังไม่ได้ตกแต่งก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเปรียบเทียบไว้นะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยว่าให้ดูภาพก่อนนะนี่ขึ้นภาพเลยครับผมอ่าอันนี้ภาพตอนที่เรายังไม่ได้ตกแต่งนะสภาพเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวนะพาไปดูนะนี่ให้ดูก่อนเลยคร่าวๆนี่ครับผม นี่ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเจาะลึกนะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับนะโอเคไปกันเลย อ่ะคันนี้แหละครับทุกคนเจ้าไททันตอนเดียวนะขับเคลื่อนสี่ล้อนะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ไมเวก นะครับคลีนดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะแล้วก็ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะเกียร์ออโต้ห้าสปีด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Easy Select โฟร์ Wheel Drive นะนี่คันนี้ที่ตกแต่งอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวนี้ก็เอาง่ายๆเลยติดโลโก้ฝากระโปรงเข้าไปนี่ นะไททันสปอร์ตนี่ครับ ไฟนะครับเป็น แอล อี ดี เห็นป่ะ เปลี่ยนหลอดไฟให้ลูกค้าด้วยปกติไฟเราจะเป็นสีส้มนะครับเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะนี่แต่ปกติไฟจะเป็นสีส้มนะเราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมนี่ไฟตัดหมอกนะครับตรงรุ่นเลยนะ อ่า แต่งอะไรอีกบ้างด้านหน้าหมดแค่นี้มั้งหมดแล้วด้านหน้านะไม่รู้จะแต่งอะไรครบแล้วนะนะที่เหลือก็จริงๆแล้วเคยแต่งแบบโหดๆใช่ป่ะที่เราถอดกันชนหน้าออกไปเลยใช่ป่ะแล้วเราก็ติดคันนั้นใส่คอกจำได้ป่ะนะแล้วมีคันหนึ่งเรารีวิวลูกค้าก็มาจาก YouTube เหมือนเดิมเลยนี่ครับก็คือมาจากจังหวัดแพร่นะชอบในการรีวิวของผมนะนี่มาซื้อเพิ่มนะเคย ใช้รถมาหลายยี่ห้อแล้วแต่ก็ยังไม่มีมิตซูนะแคมเปญดีมากๆเลยนะครับด้านข้างกันบ้างครับผมนี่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 เป็นไง เป็นไง ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผม นี่ที่เห็นนะของเดิมเป็นล้อแบบล้อกระทะนะครับผมนี่ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ ยางสองหกห้าทับหกสิบนะ ตัวนี้ ล้อแม็กขอบสิบแปดโอ้โห สวยสวยเลยนะแล้วก็ติดคิ้วล้อครับแบบมีหมุดนะตัวนี้นะคิ้วล้อแบบมีหมุดติดเข้าไปด้วยนะเพื่อความดุดันเลยนะครับ บันไดข้างนะของเดิมไม่มีมานะนี่จะให้ดูภาพของเดิมนะรถเดิมๆเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นป่ะ เป็นล้นๆเลยนะครับมันไม่มีมานี่เราติดบันไดข้างแบบเหล็กไปให้นะครับ ตัวนี้ให้เหมาะกับแนวออฟโรดนะครับ ส่วนคิ้วกันศาสตร์อ่าตัวนี้ก็ติดเพิ่มเข้าไปให้นะครับ นะด้านข้างอ่าเห็นปะเห็นไหมครับทุกคน เห็นสติกเกอร์ไหมครับอันนี้บริษัทลุ่งนฤทธิ์นะครับโอ้โหนี่ตัวนี้สั่งตัดสติกเกอร์นะสั่งมากับน็อตน็อตก็ตัดให้นะเป็นชื่อที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับอ่าตัวนี้บริษัทลุ่งนฤทธิ์นะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะแล้วก็ภายในอ่าให้ดูภายในก่อน ภายในเราก็ติดสครับเพจกันลอย ตัวนี้ นี่ครับทุกคน จอ Android ครับผม อ่าเห็นไหม จอ Android ตัวนี้ก็ เหมือนที่เราฟังก์ชันเดียวกันเลยกับที่เราติด Xpander อะไรพวกนี้แต่ตัวนี้เปลี่ยนหน้ากากด้วยนะเห็นไหม นี่ของเดิมอยู่นู่นในถุงสีเขียวอ่ะอ่ะตัวนี้ก็เป็น เกียร์ของเรานะครับเนี่ยปุ่ม Easy Select four Wheel Drive นะตัวนี้นะเวลาเราใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อก็แค่หมุนปุ่มเท่านั้นนะมีอ่าตัวนี้ให้ด้วยนะ diff lock นะ เห็นปะสวยปะหน้าจอ Android นะ เออ โอเควันนี้เราจะไปกันเร็วๆนะครับไม่ช้ามากนะลูกค้ามารออยู่นะโอเคด้านหลังนะ roll bar เหล็กครับ ตัวนี้ roll bar เหล็ก Outlander นะมีจุดยึดให้เห็นไหมมีตรง ตรงนี้ อ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับสองฝั่งนะ แล้วก็ สวยครับตัวนี้ roll bar เหล็กตัวนี้สวยมากเลยโอเคนะล้อหลังก็ปกติครับคิวล้อ ล้อแม็ก กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายด้านหลังนะครับทุกคน ตัวนี้ก็มีหูลากด้วยนะครับนี่กันชนท้ายด้านหลังนะ อ่าก็ของ Outlander เหมือนกันนะครับผม สวยป่ะรถอันนี้บอกก่อนไม่ได้ยกสูงนะ รูปร่างก็สูงอยู่แล้วนะ นี่ครับกระบะ liner ของแท้มิตซูบิชินะ โอเค ก็ ถามว่าสวยมากน้อยแค่ไหนนะผมก็บอกว่าโอ้โหสำหรับคันนี้นะเท่เลยแหละเอาง่ายๆว่าโอ้โหเวลาที่ ใช้รถไปนะครับเป็นกระบะตอนเดียวแต่เอาแบบว่าตอนเดียวที่แบบคนจดจำนะนี่มาดูได้นะคันนี้ใครที่ชอบนะครับตกแต่งแนวนี้นะทักมาหาน็อตได้นะจะเป็นทั้งตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับสำหรับคันนี้ จริงๆแล้ว ผมบอกว่าตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับแต่งก็คือตามตามสไตล์ของลูกค้าเลยแหละแล้วก็ที่สำคัญคือ เราจัดให้ออกแบบนี้จากศูนย์ไปเลยเออ เห็นนะ นะถ้าชอบแบบนี้กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะนะสำหรับใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงท้ายคลิปได้นะครับผม ชอบกันไหมครับทุกคนหลังจากที่เราได้ดูรีวิวรถไปแล้วนะ ถ้าชอบนะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่สนใจรถนะ อยากให้น็อตตกแต่งให้แบบนี้นะทำได้ทุกรุ่นเลยนะ ตามคำขอนี่เห็นไหมบริษัทลุ่งนฤทธิ์นะครับเขาขอมาสติกเกอร์แบบนี้นะ ตกแต่งแบบนี้ล้อแม็กแบบนี้ได้ตามคำขอนะคันนี้บอกเลยลูกค้ามาจากจังหวัดแพร่นะมารับรถด้วยตัวเองนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ